Hello Hello everyone สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะคะ เพื่อนๆ ชาว YouTube นะคะ นานๆ คุณครูน้ำใจ จะจะถ่ายทำลงคลิปให้ชมสักทีหนึ่งนะคะ นะคะ วันนี้ก็ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะ อังคาร วันอังคาร ก็มีงาน ปกติไม่ค่อยมีงาน วันนี้มีงานค่ะ มีงานที่จะต้องทำแล้วก็เลย เออ เราก็ถ่ายคลิปไปด้วยดีกว่า นะคะ น้องนุ่งลูกหลาน เพื่อนชาว YouTube จะได้เห็นว่าคุณน้ำใจทำอะไร นี่ค่ะ นะคะ เมื่อวานนี้ตัดกิ่ง ตัดกิ่งของต้นทองอุไรค่ะ ตัดกิ่งต้นทองอุไรนะคะ เราก็ มาหักหัก หักง่ายค่ะ มันเปราะ เช้านี้ก็เลยมาเก็บ เก็บใส่ถุง เตรียมทิ้งค่ะ นี่เก็บใส่ถุง เก็บใส่ถุงให้เรียบร้อย ก็จะ ให้รถขยะนะคะ รถขยะเขาก็จะมาเก็บ เราก็ต้องเตรียมพร้อมนะคะ นี่นะคะ ต้องรีบทำแข่งกับเวลาเพราะว่า ตอนนี้ช่วงเช้าใช่ไหมคะ แดดกำลังมา หรือถ้าแดดมาแดดร้อนก็จะถ่ายทำไม่ได้เนาะ เป็นไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหม มีความสุข สบายดีนะคะ <laughs> ช่องครูไม่ค่อยมีใครมาเยี่ยม <laughs> ก็จะมี ไม่กี่คนละค่ะ แต่ครูก็ขอคุยกับคนที่มาเยี่ยมนะคะ ขอคุยกับคนที่มาเยี่ยม ถามสารทุกข์สุขดิบกัน นะคะ โดยเฉพาะน้องที่อยู่ต่างประเทศนะ ก็เป็นห่วง เป็นห่วงนะคะ น้องที่รู้จักกันนะคะ ที่ไปอยู่ อยู่ต่างประเทศนะคะ สวีเดนก็ดี อเมริกา ลอนดอน อังกฤษ เนเธอร์แลนด์ เยอะแยะเลย นอร์เวย์ นะคะ เพราะว่าคุณน้ำใจก็ติดตาม ชมน้องๆที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาเก็บเห็ดนะคะ นะคะ <laughs> เริ่มแรก <laughs> ที่สมัคร YouTube เนี่ยเพื่อที่จะมาชมน้องๆที่เขาเก็บเห็ดนะคะ ก็ได้ชมสมใจก็สนุกนะเขาเก็บเห็ด แต่เราอยู่เมืองไทยเราไม่มี เราอยู่เมืองไทยแล้วเราอยู่เมืองคอนกรีตอะมันไม่มีที่ไม่มีเห็ดได้ขึ้นละ เราต้องไปเที่ยวป่าต่างจังหวัด โอกาสที่จะไปเราก็ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะเราต้องอยู่เลี้ยงหลานนะ พอหลานมาเกิดนี่ก็ไปไหนไม่ได้ละ นะคะ จนจนหลาน ต้องเลี้ยงกันจนเขาจบประถมต้นนะคะ หกปี หกปีเป็นสิบปีอะนะคะ ถ้าจะไปก็ไปเที่ยว ไปเที่ยวต่างจังหวัดเป็นครั้งคราว สองสามวันอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ไปช่วงปิดเทอม หลานปิดเทอมแล้วเราถึงจะได้ไปเที่ยวนะคะ แบบนี้เราก็ไปไม่ได้ ต้องคอย คอยเลี้ยงหลาน คอย คอย คอยรับคอยส่ง คอยดูแลเขาทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็มีหลานอยู่สองคนละ ได้หลานชายหนึ่งอยู่ป สี่แล้ว แล้วก็หลานสาว หลานสาวอีกหนึ่งคน เพิ่งจะได้สองขวบ เดี๋ยวเขาเข้าโรงเรียนอนุบาลก็ค่อยยังชั่ว นะคะ กลางวัน กลางวันเข้าไปไปโรงเรียน ส่วนเจ้าตัวเล็กก็ยังนอนไม่ตื่น กับคุณแม่เขา แต่คุณแม่เขาไปทำงานสาย เขาทำงานต้องสิบโมง นะคะ เขาก็เลยตื่นสาย เพราะว่าเขาทำงาน ในออฟฟิศในหมู่บ้านเราเนี่ยค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เจ้าหน้าที่ดูแลหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ทำงานใกล้ๆ ก็เลยสะดวก แล้วก็เอาลูกไป ไปที่ออฟฟิศได้อะไรอย่างเงี้ย ทำงานไป ดูแลลูกไปด้วยค่ะ เพราะลูกเขา ลูกคนเล็กเขาจะติดแม่เขามาก เขาจะไม่ยอมอยู่กับครูน้ำใจนะคะ เขาจะอยู่เป็นบางครั้ง นะบางครั้งที่แม่เขาต้องไปธุระข้างนอก ต้องขับรถไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเอาลูกมาฝากให้เราดูแล นะคะ ก็เป็นบางครั้งบางคราวเท่านั้นเอง แต่ปกติแล้วครูน้ำใจก็ เนี่ยแหละค่ะ ก็ทำงานสวนงาน มีสวนเล็กๆอะค่ะ ที่ตั้งชื่อว่ามินิการ์เด้นนะคะ อยู่รอบๆบ้าน ทำสวนเล็กๆ เป็นสวนหย่อมสวนอะไรอย่างเงี้ย รอบๆบ้าน คุณน้ำใจก็ถ่ายทำในบ้านเนี่ยไปเยอะแล้ว ใช่ไหมคะ ถ่ายทำในบ้านไปเยอะแล้ว แต่ว่านอกบ้านเนี่ยยังไม่เคย ยังไม่เคยได้ถ่ายทำให้เห็น นะคะ นี่ อันนี้ อันนี้จะเป็นคลิปแรกเนาะ น่าจะเป็นคลิปแรกของการถ่ายทำ นอกบ้านนะคะ แต่ถ้าไปที่อื่น คุณน้ำใจก็ถ่ายทำเยอะแล้ว เวลาไปเที่ยว คุณน้ำใจก็จะถ่ายทำสถานที่ต่างๆที่ไปเที่ยว ก็ส่งไปให้เพื่อนๆดูกันเยอะแล้วนะคะ ครูก็เล่น YouTube มานานแล้วเนาะ <laughs> สมาชิกครูก็ได้เจ็ดร้อยกว่าคน เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เอฟ ซี แต่ว่าเจ็ดร้อยกว่าคนเนี่ยจะเข้ามาดู มาแอบมาส่องดูครู ทำอะไรเนี่ยทำกิจกรรมอะไรบ้างเนี่ย วิถีชีวิตของครูอ่ะ <laughs> มีไม่กี่คนละค่ะ ก็จะมีไม่กี่คนละจำชื่อได้อยู่ นะคะ แต่ที่จำได้แม่นก็คือ น้องน้ำฝนที่อยู่สวีเดน <laughs> ประทับใจ น้องน้ำฝนนะคะ ส่วนคนอื่นก็ก็ดูนะคะ แต่ว่าน้องน้ำฝนเนี่ยเข้ามาเมืองไทยเนี่ยเขาก็ติดต่อเรา เขาก็ติดต่อเราเขาก็เอาเห็ดมาฝาก นะคะนี่ประทับใจตรงนี้ <laughs> แล้วประทับใจในความใสซื่อของน้องเขาด้วยน้องเขาเป็นคนซื่อๆนะคะ พูดจาอะไรก็น่ารักซื่อๆ แล้วเขาก็เป็นคนมีน้ำใจเนาะ พอบอกเราอยากกินเห็ดสวีเดนเขาก็จัดการ เอ่อ อะไรแพ็คมาให้อะไรเงี้ย อบแห้งอะไรต่ออะไรเขาไม่ได้มาให้เราคนเดียวนะเขาให้ เอฟ ซี เขาเขามีมีวิธีการให้ด้วยนะ โดยการแรนดอมอะแรนดอม จับฉลาก เออ หรือไม่ก็เขาก็จะใช้วิธีการใครติดต่อมาก่อน ก็ได้ก่อนถ้าเต็มแล้วเขามี limit ว่าเขาจะมาฝากห้าสิบกล่องอย่างเงี้ย ห้าสิบแพ็ค เอามาเยอะก็ไม่ได้เนาะ อืม เขาก็จะจัดไว้ห้าสิบแล้วก็มาถึงเมืองไทยแล้วเขาก็จะจัดส่งทางไปรษณีย์ แล้วเราก็ต้องให้ที่อยู่เขาไว้ นี่ค่ะ นี่แหละเราก็ประทับใจกับตรงนี้นะคะ น้องเอ่อ น้ำฝน แต่เขาจะใช้ชื่อว่า พี่ฝนสวีเดน นะคะ ก็เล่าสู่กันฟังค่ะเล่าสู่กันฟัง คุณน้ำใจก็พูดไปหักไป ได้เต็มถุงแล้วค่ะได้เต็มถุงละ ก็โอเคคลิปก็จะไม่ทำยาวมากนะคะ ไม่ทำยาวมากเหมือนเก็บเห็ดนะว่าเก็บเห็ดได้ดูแล้วเพลินแต่อย่างนี้ <laughs> ดูให้รู้ว่าเออคุณน้ำใจมีกิจกรรมทำอะไรในวันนี้ เดือนกันยานี้นี่เดือนกันยายนนะคะ มีดอกไม้สวยๆด้านหลังให้ชม โอเคนะคะคุณน้ำใจก็ขอจากลากัน ด้วยเวลาเพียงแค่นี้นะบ๊ายบายค่ะโชคดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ค่ะ